ทีนี้ก็มีความรู้ประกอบเกี่ยวกับเรื่องสถานที่ที่ปฏิบัติที่ว่าเป็นสัปปายะ ท่านก็จะบอกไว้ว่ามีลักษณะอย่างไรอย่างไร ตอนแรกก็เอาแต่เฉพาะสถานที่อย่างเดียวทีนี้ต่อไปเมื่อปฏิบัติก้าวหน้าไป ถึงระยะหนึ่งในการเจริญสมถกรรมฐานหรือเจริญสมาธิเนี่ย ก็จะมีการที่ว่าได้สมาธิเบื้องต้นถึงขั้นอุปจารสมาธิ อย่างคนได้ กำหนดอารมณ์กรรมฐานไปจนกระทั่งถึงระดับที่เกิดนิมิตเห็นเป็นภาพของสิ่งนั้นในใจจนกระทั่งแนบสนิทท่านเรียกว่าเกิดปฏิภาคนิมิต ตอนนี้ก็คนที่ได้อุปจารสมาธิได้ปฏิภาคนิมิตเนี่ยก็จะต้อง มีการรักษาเพื่อไม่ให้สมาธิเสื่อมเพื่อให้สมาธินั้นแนบแน่นก้าวหน้า เป็นสมาธิที่สูงขึ้นไป ในตอนนี้แหละท่านบอกว่าจะต้องมีการ ได้สิ่งที่เกื้อกูลสิ่งที่สบายมาช่วยเพื่อจะให้มัน ได้ช่วยรักษาสมาธิการรักษาสมาธิจะได้ง่ายขึ้นท่านก็เลยบอกว่าควรจะมีสัปปายะ ซึ่งสัปปายะเนี่ย มีทั้งหมดท่านแสดงไว้7ประการด้วยกัน ทีนี้ ในกรณีทั่วๆไปอย่างนี้เราแทนที่จะรอเอาไว้หาสัปปายะ เอาในตอนที่ได้อุปจารสมาธิก็เลยว่าเอาละ ก็ในตอนที่เลือกหาที่สัปปายะที่เหมาะนี้ก็ ให้ได้สัปปายะทั้ง7นี้ไปแต่ต้นเลย เพราะฉะนั้นเราก็สามารถพูดถึงสัปปายะ7นี้ตั้งแต่ตอนต้นนี้ คือพอเลือกหาอาจารย์ได้อาจารย์แล้วจะเลือกที่ปฏิบัติก็ มองดูในแง่ให้ได้สัปปายะ7ประการด้วย สัปปายะ หรือสิ่งที่สบายหรือสภาพที่เกื้อกูลแก่การปฏิบัติ7ประการนี้ก็ มี อันที่หนึ่งก็ที่อยู่นี่แหละที่ปฏิบัติที่อยู่อาวัตหรือสถานที่ปฏิบัติ ที่เป็นสัปปายะคือมันเกื้อกูลต่อการเจริญสมาธิหรือการเจริญภาวนาของเรา ก็คือเป็นสถานที่เช่นว่ามีความสงบสงัดไม่พลุกพล่านไม่จอแจ ไม่มีเสียงดัง สนุกสนานเฮฮาหนวกหูอะไรต่างๆมารบกวนสมาธิ เมื่อเป็นสถานที่ที่ว่า มีน้ำท่าอะไรบริบูรณ์เป็นต้นอันนี้ก็เป็นเรื่องของสถานที่ หรือวัดที่เป็นสัปปายะ ต่อไปข้อที่สอง ท่านบอกว่าได้แก่โคจรหรือโคจระ ก็คือแหล่งอาหารเมื่อเราเข้าปฏิบัติก็ควรจะมีแหล่งอาหารที่เราจะหาได้ง่ายด้วย ถ้าหากว่าไปปฏิบัติอยู่ในที่กันดาร ไม่รู้จะไปหาอาหารที่ไหน อย่างนี้การปฏิบัติก็อาจจะทำให้ลำบาก เพราะว่ามันจะรบกวน แม้แต่ว่าทำให้คิดฟุ้งซ่านได้ง่ายทำให้วิตกกังวล เพราะนั้นก็ควรจะมี ความสะดวกในเรื่องเกี่ยวกับแหล่งอาหารให้หาได้ไม่ลำบากนัก และต่อไปก็ท่านบอกว่าผัสสะ เรื่องที่พูดคุยหรือการพูดคุย ก็ ควรจะได้ เรื่องที่พูดคุยหรือ แม้แต่เรื่องที่นำมาเล่ามาบรรยายอธิบายที่เป็นเรื่องที่เกื้อกูลกับการเจริญสมาธิ เป็นเรื่องที่ชักจูงจิตให้สงบเป็นเรื่องที่ทำให้เกิดความรู้ความเข้าใจเกิดปัญญาไม่ใช่เรื่องที่ทำให้จิตใจฟุ้งซ่านทำให้คิดละเมอเพ้อฝัน อะไรไปหรือทำให้จิตใจเกิดอารมณ์ในทางโลภโกรธหลงอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเรื่องที่นำมาพูดจาก็เป็นเรื่องที่สำคัญอันหนึ่งก็ให้เป็นเรื่องที่เกื้อกูลแก่สมาธิแก่การเจริญภาวนา และต่อไปก็ บุคคลก็เป็นเรื่องสัปปายะเหมือนกันคือให้ได้บุคคลที่เราสบายใจ บุคคลที่ ถูกกันหรือมีธาตุเข้ากันได้เป็นที่สบายใจ ถ้าว่าไปปฏิบัติในที่ที่มีบุคคลที่ไม่สบายใจ ก็จะทำให้เกิดความระคายเคืองรบกวนใจได้ง่ายๆเดี๋ยวจิตใจก็วอกแวกออกไปคิดเรื่องเกี่ยวกับบุคคลนั้นบุคคลนี้หรือเห็นอาการกิริยาของเขาแล้วใจคอก็ไม่ดีก็รบกวนเสียสมาธิอีกเสียการปฏิบัติ ต่อไปก็เรื่องโภชนะคืออาหาร อาหารก็ควรจะได้อาหารที่สบายเกื้อกูลแก่สุขภาพแล้วก็ถูกกับตนเอง ที่พอจะรับประทานได้บางคนเป็นคนรับประทานอาหารยากถ้าก็ฝึกตัว ให้รับประทานได้ก็ดีไปแต่ถ้าทำไม่ได้อาหารที่ไม่ถูกกัน ที่รับประทานไม่เป็นก็จะมามีบทบาทสำคัญในการรบกวนขัดขวางการปฏิบัติ และต่อไปก็อุตุ คือ ดินฟ้าอากาศเช่นอากาศหนาวอากาศร้อนเกินไปก็ไม่เป็นสปายะ ก็ทำให้ เกิดความไม่สบายแล้วก็เลยทำให้ ไม่มีความแน่วแน่ในการปฏิบัติทำให้จิตใจฟุ้งซ่านได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นก็ให้ได้ อุตุคือดินฟ้าอากาศ โดยเฉพาะอากาศที่พอเหมาะพอดีไม่หนาวไม่ร้อนเกินไปที่จะเกื้อกูลต่อจิตใจและก็สุขภาพด้วย และประการสุดท้ายก็อิริยาบถ อิริยาบถก็คือการยืนเดินนั่งนอน สถานที่การเข้าปฏิบัตินั้นจะต้องเกื้อกูลต่อการเคลื่อนไหว อิริยาบถทั้งสี่ให้ดำเนินไปได้ดีพอสมควร และเช่นว่าการจงกรมซึ่งอาจจะเป็นประโยชน์หรือว่าเป็นข้อกำหนดในการปฏิบัติก็มีสถานที่ ที่จะเกื้อกูลต่อการจงกรมคือการเดินกำหนด ด้วยสติเป็นต้น นี่ก็เป็นเรื่องของสัปปายะต่างๆที่ท่านจัดไว้ เป็น7ประการด้วยกัน อาตมาก็ได้กล่าวมานี่ก็เรียกว่าเป็นบุพกิจหรือสิ่งที่ควรกระทำเบื้องต้นก่อนที่จะเข้าปฏิบัติก็ทำซะให้เสร็จ3ประการก็ตัดปริโภท10เข้าหากัลยาณมิตรรับ กรรมฐานจากพระอาจารย์แล้วเสร็จแล้วก็เลือกหาที่สปายะตอนนี้ก็พอได้ที่ทีนี้ก็เข้าปฏิบัติต่อไป พอจะเริ่มปฏิบัติท่านยังบอกไว้อีกบอกว่า ยังมีปริโภทคือความห่วงกังวลเล็กๆน้อยๆที่จะต้อง ทำให้เรียบร้อยก่อนลงมือปฏิบัติจริงอีก ปริโภทเล็กๆน้อยๆที่ควรจะแก้ไขทำให้เรียบร้อย ก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆจริงๆเช่นอย่างว่าร่างกายของเราเนี่ย อาบน้ำชำระซะให้สบายนะ หรือว่า แม้แต่ว่าผมเผ้า เล็บหนวดอะไรต่างๆจะโกนจะตัดอะไรต่างๆให้เรียบร้อยผ้าผ่อนผ้านุ่งผ้าห่มก็ทำให้สะอาดซักซะให้เรียบร้อย เวลาเข้าปฏิบัติแล้วจะได้ไม่ต้องมีห่วงกังวลเกี่ยวกับเรื่องเล็กๆน้อยๆสถานที่ที่จะ ปฏิบัติห้องปฏิบัติของเราชำระปัดกวาดอะไรเก็บข้าวของเรียบร้อยนี่ก็คือตัดปริโภคเล็กๆน้อยๆพออย่างนี้แล้วก็เรียกว่ามีความพร้อมที่จะเข้าปฏิบัติ นี่ก็เมื่อพร้อมปฏิบัตินี่ก็ถือว่าจบหัวข้อที่2คือเสร็จบุพกิจของภาวนา